โอเคนะครับกับสวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเฉลยหรือเราจะมาสอนเล่นกลชนิดนี้นะครับ คือมีคิงแล้วก็ เอ สองนะครับนะครับเห็นไหมครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูหนึ่งถึงสองตานะครับ อ่านดีๆนะครับ อันนี้คิง เอนะครับอ่าจะลบเข้านะครับจะทำแบบนี้นะครับอ่าพลิกนะครับ ครับ อันนี้คิงนะครับคิงจะลงไปแล้วนะครับนะครับมี เอ สองตัวนะครับ ทีนี้ผมจะให้ดูด้านหลังเลยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับเห็นไหมครับหน้าก็ไม่มีอะไรนะครับอ่านะครับพลิกด้านนะครับอ่าแบบนี้นะครับ อ่าเห็นไหมครับ จากคิงก็จะกลายเป็นเอทนะครับอ่าดูนะครับคิงอยู่นี่ครับนะทีนี้เราจะมาเฉลยกันนะครับ เฉลยก็คือง่ายๆนะครับ เราจะต้องเตรียมไพ่นะครับไพ่เราจะมีสองหน้านะครับนี่เห็นไหมครับ มี A แล้วก็มีคิง คิงกับ A เราต้องติดกันไว้นะครับอ่าดูนะครับ ติดไว้นะครับผมและทีนี้ตอนเราจะเล่นใช่ไหมครับ อ่า ดูแบบนี้นะครับ เราก็จะเบรกไพ่นะครับ จับแบบนี้แล้วก็เบรกไพ่แบบนี้ครับยัดเข้าไปเลยครับอันนี้ก็เบรกไว้นะครับ เบรกไว้แบบนี้นะครับอ่านะครับ เบรกไว้ เบรกไว้แบบนี้ ทีนี้ตอนเราจะพลิกใช่ไหมครับ พลิกสองใบเลยครับ เห็นไหมครับ พลิกสองใบนะครับ อ่า นี่ครับ พลิกสองใบนะครับ ถ้าไม่หงายหน้าไว้แบบนี้จะไม่รู้นะครับ อ่า พลิกสองใบปุ๊บใช่ไหมครับ อันนี้ถือว่าเป็นด้านหลังนะครับ อ่า เห็นไหมครับ มันจะเนียนไปเลยนะครับ ว่าถ้าถ้าคนไม่มองอยู่ข้างๆนะครับ มันจะเนียนไปเลย แล้วก็เราก็พลิกแบบนี้ อ่าทำให้คนดูนะครับ ถ้าเขามองข้างบนปุ๊บ เห็นไหมครับ อ่า เห็นไหมครับ อัน อันนี้ก็คือ เอ นะครับ เห็นไหมครับ อันนี้คือคิงครับ เห็นไหมครับ มันมีสองหน้านะครับ แล้ววิธีการเล่นนะครับ ไม่ยากนะครับ สอนไปเลยนะครับ เราต้องเอาใบนี้ใบเออยู่ด้านหลัง ใบคิงต้องอยู่ด้านหน้านะครับ อ่า การจะเล่นมายากลเนี่ย เราต้องเบรกไพ่นะครับต้องทำให้เป็นนะครับ เบรกไพ่ปุ๊บ พลิกปุ๊บ เราต้องทำให้เร็วนะครับ เห็นไหมครับ มันจะเหมือนคิงใช่ไหมครับ แต่มันไม่ใช่คิงนะครับ นะครับ ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ การเฉลยเล่นง่าย ๆ ครับกลนี้นะครับ ก็ก่อนจะไปดูเฮ้ยก่อนก่อนก่อนจะไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อจะไม่พลาดคลิปสอนมายากลหรือ